ก็เหลืออีก 15 วันที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ดังนั้น อีกไม่นาน 2 อาทิตย์ กิจกรรมเยอะมาก แต่ว่าไม่ผ่อนเลยในเรื่องของการทำงาน เพราะว่า งานนี่มีเยอะ มีการพบปะ ชุมชนไทยเมื่อ วันที่ 8 กันยาที่ผ่านมานะครับ นอกนั้นในทีมประเทศไทยที่ ทำงานใกล้ชิดกันมา ปตท.ก็เลี้ยงส่งผมนะครับ ผมก็ มีคณะต่างๆมามีคณะ ลานาไฟติ้งโดยครูดิน นำทีม มาสอนทีมต่างๆที่มาแข่งขันใน World Youth Championship ปลายเดือนก็จะมี อธิบดีกรมการกงสุลมา ระหว่างทางก็จะมี อาจารย์พระดอนมาสอนในเรื่องของ AI รวมทั้งผมจะไป เยือนมหาวิทยาลัยอัลกาซิเมีย นอกจากนั้นในคณะชาวพุทธ ผมก็จะสวดมนต์ ด้วย เป็นครั้งสุดท้ายวันที่ 27 กันยายน 2568 ครับ ก็ถือว่า กิจกรรมเยอะดีใจภูมิใจ ที่ได้รับใช้พี่น้องประชาชนชาวไทยในต่างประเทศครับ สวัสดีครับ